เช้านี้ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นวัน ขอให้คุณให้เวลาเล็กๆ แก่หัวใจของตัวเองนะครับ เพราะการดูแลใจในเช้าแบบนี้ คือบุญใหญ่ที่ทำได้ง่ายที่สุด และเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้จริง แค่สวดช้าๆแบบนี้ ใจก็เริ่มสงบ นี่คือบุญข้อแรกของเช้าวันนี้ครับ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณสามารถขอบคุณในชีวิต ระหว่างนี้ขอให้สวดบทนี้ในใจ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโลปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ พุทโธ
ให้คำสวดนี้เปิดทางบุญในเช้าของคุณนะครับ เช้านี้เราจะทำบุญลึกที่สุด คือการให้อภัยครับ ขออโหสิกรรมแก่ทุกดวงจิต และขอทุกดวงจิตอโหสิกรรมแก่ฉัน ขอทุกสิ่งที่ไม่ดีสลายหายไป ขอให้บุญรักษาใจฉัน นี่คือบุญที่ปลดล็อกชีวิตจริง ๆ ครับ
ตอนนี้หัวใจคุณเริ่มนิ่ง ต่อไปเราจะตั้งจิตรับสิ่งดีครับ พูดตามช้าๆ วันนี้ ขอให้ฉันพบเจอแต่ความสงบ พบเจอคนดี คำพูดดี โอกาสดี ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเสริมพลัง ตั้งจิตสวดบทนี้
นะชาลีติ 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 นะชาลีติ
ต่อไป เราจะทำบุญด้วยเมตตา บุญที่ทำให้ชีวิตนุ่มขึ้น อ่อนโยนขึ้น พูดในใจว่า ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้คนที่ฉันรักมีความสุข ขอให้ทุกชีวิตได้รับความสงบ เพื่อเสริมพลังเมตตา ให้สวดบทนี้เบาๆ เมตัญจะ สัพพะโลเก สุขิตา โหนตุ สัพเพสัตตา บุญเมตตาจะดึงดูดทุกสิ่งดีงามเข้ามาหาคุณครับ
เช้านี้เรามาตั้งเจตนาดี ให้วันนี้เป็นวันแห่งความก้าวหน้า พูดในใจว่า ฉันจะใจดีกับตัวเอง ฉันจะพูดดี คิดดี ทำดี วันนี้เป็นวันที่สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาหาฉัน เพื่อเสริมพลังโชคลาภ สวดคาถานี้ช้าๆหนึ่งรอบ พุทธ มหาโชค มหาลาภัง ธัมมะ มหาโชค มหาลาภัง สังฆะ มหาโชค มหาลาภัง ให้บทสวดนี้ เปิดทาง งาน เงิน โชค ให้คุณทั้งวัน
ให้เสียงพุทโธ พาคุณเข้าสู่อานุภาพแห่งแสงบุญ ขอให้แสงนี้ปกป้องคุณทั้งวัน บุญทั้งหมดที่คุณทำในเช้านี้ จะติดตัวคุณไปทั้งวันครับ ขอให้ปัญหาหนัก เบาลง ขอให้เรื่องยาก คลี่คลาย ขอให้สิ่งดีๆ เข้าหาคุณโดยง่ายดาย ถ้าคุณรู้สึกดีขึ้น กดหัวใจ และกดติดตามไว้ เพื่อให้เราทำบุญกับใจ ไปด้วยกันทุกเช้า ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ สาธุ